หลวงปู่ครับ เบิ่งดวงให้ผมนะครับ ดวงปีนี้ผมมันสิเป็นจั่งใดครับ
ปีนี้เจ้าจะมีเคราะห์ร้าย เจ้าจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ให้เจ้าเฮ็ดประกันพรบไว้ มันจะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้
คุณมีประกันพรบแล้วหรือยังคะ ให้เราดูแลคุณนะคะ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ฮะ ขา ขาคุณ
ฮะขา ขาผม ขาผมทำไม อ้า
กรณีบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นไม่เกิน สามหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตหรือพิการได้รับไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดด้วยค่ะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูก คุณจะได้รับค่าสินไหมทดแทน ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน แปดหมื่น บาท หรือเสียชีวิตพิการจะได้รับไม่เกิน ห้าแสน บาท
ไม่ ต้องรีบไปทำพรบละ
มาทำพรบใช่ไหมคะ นี่ค่ะ พรบของคุณเสร็จแล้วค่ะ
ทำพรบสะดวกรวดเร็วทันใจ ปลอดภัยคุ้มครองทันที แจ๋ว
ปู่บอกแล้วพรบมันดีอีหลี
ถ้าสงสัยหยังโทรไปสอบถามได้ หนึ่งหนึ่งแปดหก สายด่วนคปภแม่นบ่ปู่
แม่นแล้ว